อาจารย์วโรชา
อาจารย์คะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่
ก็วันนี้นะปกติแล้ว <laughs> เราจะไม่ค่อยส่งไปมากอะไรมากตอนนี้นะมะนาวต้นนี้ถ้าใครได้มาดูหรือมาอบรมจะเห็นด้วยว่านะของเราจะไม่เกิดโรคนั่นคือเราป้องกันก่อนอะไรก่อนตอนเนี้ย ถ้าคนเขาเรียกดูรูปแบบหรือดูฟอร์มเนี่ยตอนนี้มะนาวท้องแล้ว แต่ท้องตอนนี้ไม่เอา ไม่เอานะครับตอนนี้ไม่เอาถ้าเอาปุ๊บจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมฮะไม่เอานะครับตอนนี้ไม่เอาเลยนะตอนนี้ไม่ต้องการ
อาจารย์เสียดาย
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมไม่เอานะตอนนี้ไม่เอาถ้าเอาตอนนี้ถามว่ามะนาวคุณก็ไปเดือนเดือนอะไรมกรากุมภาไม่ใช่มะนาวจะแพงมีนาเมษาคุณเข้าใจผิดนะคุณทำใหม่นะไม่ใช่ไม่เอา มันเหมือนเราต้องการช่วงไหนเราต้องทำช่วงนั้นตอนนี้เราเขาเรียกอะไรอะ ดูแลให้อุดมสมบูรณ์ก่อนอะไรก่อนนะคุณจะเห็นภาพตอนนี้กิ่งก้านเราไม่เป็นโรคไม่เป็นไรสมบูรณ์มาก
อื ม อืม
ตอนนี้มันเหมือนเขาอยากจะตั้งท้อง
เห็นไหมน่ามีดอกอยู่ข้างบนนั้นด้วยอ่ะ
ใช่กระตุ้นนิดเดียวครับ ไม่เอาตอนนี้ไม่เอา
นะคะมีดอกด้วยอ่ะ
นะ นะ สมบูรณ์มากตอนนี้คือถือว่าสมบูรณ์มากนะดูดูมาเรื่อยๆนะ
อืม อืม
ตอนนี้ ก็ที่เราไม่ออกเฟซไปอะไรอะไรไปเนี่ยก็คือว่าตอนนี้คนยังหลงประเด็นเยอะก็คือเนี่ยฮะปลูกในดินไม่ใช้ดินดูให้ดีนะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ย เราไม่แคร์เลยอย่างต้นเนี้ยตอนนี้สิบเอ็ดเดือนถ้าใครมาอบรมเนี่ยพริกเห็นไหม
โอ้โหอาจารย์
ดู
เขาเรียกอะไรนะ
นะ
ฟักทองนั่งเก้าอี้เหรอ
ฟักทอง คือตอนนี้เรา
<laughs> ฟักทองนั่งเก้าอี้นั่งโอ่ง
เขาเรียก ประคบประงมของของมะนาว
อืม
ไม่เอาไม่เอาแต่ช่วงไม่เอาเราเอาเอาอะไรล่ะเอาเนื้อเนี่ยอะไรนะฟักทอง
ดูดิคะน่ามีลูกด้วยข้างล่างน่ะ
สวยมากเนี่ย
ข้างล่างมีลูกด้วย
ฮะ มีลูกก็มีอะไรก็มีแต่ตอนนี้เราไม่เอาแต่พอเราไม่เอาฟักทองนี่คือการผสมผสาน เราเอาอย่างอื่นก่อนฟักทองเดี๋ยวพอเราตัดแล้วอะไรแล้วมันก็เขาเรียกโละใบกิ่งก้านสาขาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นมะนาวขึ้นมาต่อยอดขึ้นมาแทนอะไรนี่ถือว่าสมบูรณ์มาก
อืม โอ้สวยมากเลยค่ะ
ดูกิ่งก้าน ฮะ อันนี้เรารู้แล้วมะนาวเราตั้งท้อง
อืม
แต่เราไม่เอา
ดูยังไงอาจารย์ว่ามะนาวตั้งท้อง
ใบนะฮะใบมันจะตั้งเดี๋ยวดูชัดๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อใบเขาลูกขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ถ้าใบลูกขึ้นเนี่ยเขาพร้อมแล้วที่จะออกนะฮะสังเกตเห็นไหมพร้อมที่จะออกลูกออกอะไร
อ๋ อ อ๋อแบบนี้คือมะนาวตั้งท้อง
นะ ตั้งท้องแต่ตอนนี้เราไม่เอา
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย อืม
นะ มันเหมือนเขาเรียก พระหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องดูให้ดีอะไรให้ดีโครงสร้างรูปแบบอะไรเงี้ยเนี่ย เรายังไม่เอาครับตอนนี้ นะ ตัดไปก่อน อะไรเงี้ยที่ผสมผสานแล้วก็ฟักทอง
โหอาจารย์ดูพริกดิ ดกมากเลยนะเนี่ย
ลงยัง
ฮะอาจารย์ทำไมพริกดกมากอย่างเงี้ย
นะ ก็เนี่ยผสมผสานครับ
อืม
ทฤษฎีพอเพียงแต่ตัวนี้ให้เห็นเลยพริกต้นเดียวนะครับเนี่ยต้นเดียวคุณดูผมก็แล้วกันเนี่ยปลูกในดินไม่ใช้ดินเนี่ย
โอ้ไหนอาจารย์ดูดูต้นมันหน่อยดิ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะมาคุณดูอ่ะ
ไหนถ่ายให้เห็นต้นหน่อยดิอ๋อต้นมันอยู่ข้างในนู่นนะ
อ่ะ อ่ะต้นอยู่ข้างในแต่ปลูกผสมผสาน คุณดูได้เลย
โอ้ข้างในข้างในนั่นนะคะนั่นต้นมันนั่นต้นมันอืม
สมมติเนี่ย อ่ะ ชัดคุณดูได้เลยทางเข้าบ้านของคุณเนี่ยในพื้นที่จะได้อะไรบ้าง
อืม
watercress ครับ นะฮะสะระแหน่
อืม
พริก มะนาว
อืม
ทำได้หมดอะไรได้หมดนะฟักทองตอนนี้
ฟักทอง อืม
เราไม่เน้นเราไม่เน้นมะนาวคุณอย่าเพิ่งไปทำคุณถ้าคุณจะทำคุณต้องทำอ่าพฤศจิกาเลยฮะ
โอ้อาจารย์นั่นใบอะไรอ่ะ
นะผักบุ้งเป็นไงใบ
เอาเหรอ เออทำไมใบเบ้อเร่อเลย
ได้หมดอะไรได้หมดเนี่ยฮะพริกเนี่ยดอกเต็มเลยเห็นไหม
อืม อืม
นี่พริกแกงหอมนะครับโลสองร้อยบาท
อืม
นะ
อืมนี่คือการผสมผสานนะคะ ของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่มะนาวอย่างเดียวเอาผักอย่างอื่นด้วยนะ จะได้พร้อมๆไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะอาจารย์ ทฤษฎี อืมค่ะ โอเคอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็ ขอบคุณค่ะเนี่ย
ครับครับอันนี้เราให้ดูนะฮะครับครับคร่าวๆ
ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยมาอะไรนะมะนาวตั้งท้อง
เนี่ยตั้งท้องแล้วตอนนี้มันชูก้านดอกขึ้นอะไรขึ้นก้านใบ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะจะเห็นได้ชัดเลยมันชูขึ้น
อืม โอเคอาจารย์ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ